จะไม่มีการออกชื่อหรือระบุล่ะ เพราะ ทางผอเนี่ยคือผู้มีอำนาจผู้มีหน้าที่นะครับ ที่จะดำเนินการเรื่องตรงนี้ ในเมื่อท่านไม่ได้ดำเนินการหรือดำเนินการแล้วแต่ผลออกมา คือตอนนี้ไกด์ต่างชาติไกด์เถื่อนเพิ่มจำนวนขึ้น เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่จะต้องมีการ บอกในข้อที่สามตรงนั้น แต่ถ้าท่านผอโกรธ มีอารมณ์ไม่พอใจหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นผมขอเป็นตัวแทนขอโทษนะครับ ขอโทษเสร็จแล้วก็ท่านผอก็บอกว่าอย่างนั้นขอให้ มี คนที่ไปอ่านจดหมายคุยกับท่าน ทางเราก็เลยบอกว่าไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นการเหมือนกับไประบุตัวว่าใครเป็นใคร ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องส่วนรวม ผมขอโทษก็เท่ากับขอโทษแทนสองสามคนที่อ่านหนังสือนั้นแล้ว